วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ค้นคว้าและวิจัย สถาบันภาษาและอารยธรรมตะวันออกแห่งชาติอินาลโกกรุงปารีส โอกาสนี้ทอดพระเนตรภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระเจ้าชาโมฮัมหมัดกอยันแห่งอิหร่าน ภาพหญิงสาวชาวคริสต์หมดสติ ภาพชีคเป็นลม และภาพผู้เล่นดนตรีเซตาซึ่งเป็นเครื่องดนตรีเปอร์เซีย ภาพเหล่านี้มีความเก่าแก่ประมาณศตวรรษที่ 17ที่ห้องเปอติสซาลง ทอดพระเนตรเอกสารโบราณและต้นฉบับที่เขียนบรรยายสภาพของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดินโปเลียนที่ 1 มีจำนวน 21 เล่ม รวมทั้งสถาปัตยกรรมภายในอาคาร สถาบันอินาลโกเดิมเป็นโรงเรียนสำหรับอบรมล่ามภาษาตุรกี ต่อมาปี 2338 เริ่มสอนภาษาตุรกี อาหรับ ตาตา เปอร์เซีย และมาเล ในปี 2514 เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันแห่งชาติด้านภาษาและอารยธรรมตะวันออก ปัจจุบันมีหลักสูตรการศึกษาหลายระดับจนถึงระดับดุษฎีบัณฑิต เปิดสอนภาษากว่า 100 ภาษารวมถึงภาษาไทยด้วย มีนักเรียนที่เรียนวิชาภาษาไทยอยู่ 94 คน ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปหอประชุมชอมดูเมซิล ทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมวิชาการหัวข้อ กรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จ
La commémoration qui nous réunit, constituée d'un symposium ici même et d'une
เซ เดส สถาบันอินาลโก สำนักฝรั่งเศส แห่งปลายบุรพทิศสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส
deux personnalités exceptionnelles que sont le prince d'Amron et Georges Cœdès.
และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ร่วมกันจัดการประชุมวิชาการดังกล่าวขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 150 ปี ของการเรียนการสอนภาษา
Je souhaitais surtout saluer une circonstance unique.
และวัฒนธรรม ไทย ในสาธารณรัฐฝรั่งเศส
Nous sommes particulièrement honorés que les descendants d'Irlande,
สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐฝรั่งเศส
c'est surtout une tradition vivace par les personnes qui la prolongent.
การประชุมเชิงวิชาการครั้งนี้เป็นการย้อนประวัติศาสตร์ของสายสัมพันธ์อันยาวนานของสองประเทศ ผ่านความสัมพันธ์ส่วนบุคคล และการสร้างสรรค์ผลงานวิชาการร่วมกัน ระหว่างสมเด็จพระเจ้าบรม วงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
Enseigné dans un établissement universitaire et
บิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย
aujourd'hui, puisque sa contribution a été majeure
กับนายจอร์จ เซเดส นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศส
sur des recherches qui portent bien sûr.
ผลงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จ เซเดส ได้ส่งผลให้ประวัติศาสตร์ไทย และประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทย เป็นที่รู้จักและเข้าใจมากยิ่งขึ้นของนานาประเทศทั่วโลก นายจอร์จ เซเดสเป็นนักมนุษยวิทยาชาวฝรั่งเศส ผู้รวมศาสตร์สาขาวิชาจารึก และสาขาวิชาโบราณคดีเข้าด้วยกัน เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายจอร์จ เซเดสเป็นอาจารย์ประจำสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตณอินโดจีนฝรั่งเศสในปี 2454 ต่อมาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระดำริให้นายจอร์จ เซเดสดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการหอพระสมุดวชิรญาณ ปัจจุบันคือหอสมุดแห่งชาติ แทนนายออสการ์ แฟรงก์เฟอร์เตอร์ชาวเยอรมนี และเข้ารับราชการในปี 2460 ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ประจำสำนักฝรั่งเศส แห่งปลายบุรพาทิตณกรุงฮานอย อินโดจีนฝรั่งเศส
Étienne Lunet de la Jonquière, qui l'accompagnait,
ปัจจุบันคือสาธารณรัฐสังคมนิยม เวียดนาม
souligne dans son rapport de mission le soutien précieux
ในปี 2472 จนเกษียณ อายุในปี 2490 และ
orientant vers les anciennes capitales
ถึงแก่กรรมเมื่อวัน
situées dans le haut bassin du Ménam.
ที่ 2 ตุลาคม 2512 ณ
Les
เมืองเนยีซูแซนชาน กรุงปารีส โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสในการประชุม
Son Altesse Royale, le Prince Damrong Rajanubhab et Georges Cœdès ont aussi mené des études conjointes sur l'histoire ainsi que des recherches sur l'inspiration des sites antiques, des antiquités et des inscriptions en Thaïlande. Ces travaux ont constitué une grande avancée dans ces domaines et sont extrêmement bénéfiques à la recherche actuelle. Enfin, je tiens à exprimer mon admiration pour l'organisation de ce séminaire qui est l'occasion de rappeler la coopération en matière de recherche sur l'histoire, l'archéologie et la culture entre la Thaïlande et la France. En effet, cette coopération existe depuis de nombreuses années. C'est aussi l'occasion de faire connaître l'histoire et les œuvres de ces deux savants, ce qui ne manquera pas d'être très bénéfique pour les futures études et recherches.
Contributions
จากนั้นทรงฟังการบรรยายเรื่องสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและนายจอร์จ
and acclaim spanning 3 decades of service.
เซเดส มีวิทยากร จากประเทศไทย 2 คน
As is wont to call
คือหม่อมหลวงปนัดดาดิศ
a friendly working mate,
กุล ซึ่งมีศักดิ์เป็นเหลนของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
3 decades of service to His Majesty
บรรยายเฉลิมพระเกียรติสมเด็จกรม
Prayuth,
พระยาดำรงราชานุภาพ
the son escort His Majesty
เนื้อหาเกี่ยวกับพระประวัติและพระกรณียกิจสำคัญด้านต่างๆ
via your province today.
ทั้งด้านการศึกษา
Of one officer in the army.
การ ปรับปรุงระบบเทศาภิบาล
Under the
ที่สำคัญคือองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก
Appointed by His Majesty.
และทรงเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย นายเตชบุญนาคบรรยายเรื่องบทบาทของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในการพัฒนารัฐสยาม โดยกล่าวว่าหลังจากวิกฤตการณ์รศ. 112 การทูตไทยจำต้องเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งส่งผลให้ไทยต้องเปิดประเทศ ทรงมีส่วนในการปฏิรูปการปกครองตั้งแต่ปี 2435 ส่งผลให้การเสด็จประพาสยุโรปของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประสบความสำเร็จ โดยประเทศตะวันตกมองว่าพระประมุขของสยามทรงมีความทันสมัย และสยามไม่ใช่เมืองที่ล้าหลัง หลังจากที่สยามได้สูญเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสในปี 2436 มีความเสี่ยงที่จะตกเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตก ขณะที่การปกครองภายในสยามก็มีชนกลุ่มน้อยต่างๆที่มีขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านจากการปกครองรูปแบบนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย จึงทรงปฏิรูปเพื่อรวมศูนย์การปกครองและเปลี่ยนแปลงราชอาณาจักรสยามเป็นรัฐเดี่ยวที่ทันสมัย ซึ่งใช้เวลาในการดำเนินการนานถึง 23 ปี การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมวิชาการครั้งนี้ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยและฝรั่งเศสที่มีมายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระราชวงศ์และข้าราชการของฝรั่งเศส เนื่องจากได้เสด็จเยือนยุโรปถึง2 ครั้ง โดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศส ที่สำคัญการจดบันทึกของพระองค์ที่ให้รายละเอียดแตกต่างจากบันทึกฉบับอื่น ประกอบกับทรงพระปรีชาทางด้านอักษรศาสตร์ทำให้ประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นมีความชัดเจน คนรุ่นหลังสามารถนำไปเป็นข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้อง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส